โอเค เอ้ยเพื่อนเพื่อนข้างหลังข้างหลังอ่ะ
เปิดพัดลมหน่อย
ข้างหลังเองอ่ะต้นอะไรวะ
พัดลมให้หน่อยครับ
ต้นอะไรวะไม่เห็นมีเลย บ้าเปล่า เฮ้ยไม่อยู่แล้วเด้ไม่อยู่แล้วเด้มันไม่อยู่มันจะล้มแล้ว
เปิดพัดลมค่ะ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยโง่ปะ โง่ปะเองนี่วะ ไอ้โง่วะ ข้างหลัง กรุบ เอ โอ้ไอ้นี่ หลอกมาตายซะดิ หลอก โอ้ให้ตายเลยหลอกมาตาย โอ้ โอ้ไม่ตายเด้อหลอกก็ไม่ตาย เจ็บขาแล้วเกินหลอกเขามาตาย ต้นปาล์มทับใส่นะครับท่านผู้ชม ลองดูมาได้ โอ้โห เมื่อต้นไม้ไม่อยากให้คุณตัด ต้นไม้ก็จะฆ่าคน เราก็ทำเหมือนนี้ด้วย เหมือนก้างปลาทิ่มคนด้วย นะครับ ต้นไม้ฆ่าคน เอ๊ะ โอ้ย มันดูมันทุบดิ ต้นไม้กินคน นะครับตำนานต้นไม้กินคนหลังจากที่มีคนไปตัดมันล้มมา เอาให้ใบ ตำนานต้นไม้กินคนนะคะปากจะแดงๆจะมีหางเป็นต้นไม้ตำนานเขาว่ากันว่า มันจะปลอมเป็นต้นไม้ไหนก็ได้ แล้วมันก็กระโดดตุ้ม บางทีก็เป็นตอไม้นะครับ สำหรับทิ่มคนตาย นี่นะครับต่อไม้ แล้วนี่ก็คือ หมักทอง เอ้ยยิงดีมันอยากยิง ทอง ดูดิมันหาคนตายได้ ตุบิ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  ต้นไม้กินคนต้นนี้นะครับ
โฟโมสโกโก้มัลติเกรนวิตามิน B12 สูง
โฆษณาเหมือนเดิมด้วย
แคลเซียมสูง 45%
ตอนนี้ซีรีส์เดินทางมา 4 ปีละ ไอเรื่องเนี่ย เป็นอะไรแบบ งั้นตอนนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับจะไม่ได้เลยเดี๋ยวขอไปนั่งนับ ว้าวป๊าดเก่งแท้ยืนเองได้แล้ว เนี่ย เมื่อกี้ยืนแบบไม่ใช้มือเกิน10 วิด้วย
ยืนเองได้เลยเหรอโอ้ของเล่นใหม่เอา
นะครับท่านผู้ชม อ่ะงั้นอันนี้ก็พักสีเปล่า เอ้ยหรือว่าพักสีใช่เกินพักสีนะครับ ตรีมแบงพัน โอ้ลากต่อไม้มา อ้าวเฮ้ยนี่มันไม่ได้ลากแล้วมัน มาก ดู วิว เอา ถือดิ อ้าว อุ้ยตัวไม้กินคน บินไปแล้วครับบิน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  ตุ่ม แล้วดูศพคน งั้นต่อไปอันนี้ EP 5ไม่ก็ EP 6ตอนนี้คือจำได้มัน EP 5ป่ะวะ ก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ยืนเองได้แล้ว
ยืนเองได้แล้วไหนดูสิโอ้ยืนเองได้แล้วโอ้ยืนจับเลยเอาโอ้โห
เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ใช้มือเลยนะ ยังฝึกยืนอยู่
เอาด้วยเด้อ
เอามือจับ
ยืนได้เดี๋ยวก็เดินใหม่
รู้สึกเหมือนจะเริ่มยืนได้นานขึ้นละ ยืนเกิน15 วิแล้ว น้องปายเก่งแท้ ช่างมันนะครับตอนนี้ เมื่อกี้จะล้มด้วย อ่ะตอนนี้ก็มาต่อซีรีส์กันต่อเอ้ยเอ็กซ์มีปัญหาเปล่า มีปัญหาเปล่าเหรอมีปัญหาเปล่าเอ็กอะเฮ้ยมีปัญหาใช่ไหม เอ็กอะไรมาต่อยข้ากูอุ้ย ทำไมขากู ตุ้ม การต่อสู้ในเมืองนะครับ ไอ้นี่สมองแตกหรือเปล่า คาบูสล็อตชาแนล ขอนำเสนอ แม่ แทงคนปิวเลย โอ้ไปไหนแล้ว โดน หัวแตกอีก งั้นเราจะจับแล้วก็เหวี่ยงมันสุดแรง อุ้ยเตะตายทั้งตัว โอ้ดูมันหมุน จากสงคราม ไอหุ่นยนต์เหล่านี้ก็ไม่รอด การทำอะไรมันก็โคตรยาก ไม่ตัดหรอกที่ฉัน นะครับ วันนี้ มีไอ้พวกหักหลัง ไม่ช่วยเพื่อนก็เลยเผลอไปต่อยศัตรู เอ๊ะก็เลยเผลอไปต่อยเพื่อน มันไอ้นี่ก็วิ่งไม่ทันก็เลยกลายเป็นกบฏของไอ้ดอกโทมาโต้โอ้ ยขอโทษนะพวก เป็นกบฏ แค่ตอนนี้ตอนเดียวนั่นแหละตอนหน้าก็คืนดีแล้ว เอาทุบผิดเฉยไปทุบเพื่อน เอา ซวยแล้ว โดนฟ้องไหมเนี่ย อย่างน้อยก็ยังมีหุ่นยนต์ให้เป็นหลักฐานอยู่นะ ก็ มีแอปเปิลแต่ตอนที่แล้วนะครับก็เกือบตายด้วย แต่ก็รอดมาได้ ส่วนศพไอ้สองตัวนี้เราจะเอาไปฝังดินไหม ทำแบบสงครามดีกว่า แบบว่าคิดซะว่าไอ้นี่ถูกต่อยตาย ลูกพี่เราก็ต่อยศพ เดี๋ยวหยุดแล้วก็จะทำกำแพงก่อน ติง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 
โฟโมสโกโก้มัลติเกรนวิตามิน B12 สูง แคลเซียมสูง
ตีดิงตีดิบิดิงบิงตีบิดิบิดิงตีดิงบิดิบิดิงตีดิงตีดิติงตีดิงบิดิบิดิงปิกตีบิดิปิกตีบิก บิดิบิดิงตีดิงตีดิกิดิงตีดิงตีดิบิดิงตีดิ ตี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 ดิงตีดิง ดิงดิงดิงตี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  ทำแบบเหมือนศพมันนั่งตาย มันต้องถอยห่างมันออกมาก่อน สักนิด แล้วก็เดินไปข้างหลัง ไม่แบบนี้ ศพไอ้นี่ก็ถูกเลื่อนมามา
รับความเสิร์ฟ รับได้
ตาย เอ้ย นี่แหละ แบบนี้
บล็อก
แค่นี้ศพมันก็ไปไหนไม่ได้
รับ
ศพไอ้นี่ก็ หลังจากสงคราม
เล่นมาโล่งๆเลยไม่มีบล็อกเลย หลงกันหมดครับหลังของ เอา
ใจ
วิ่ง เสิร์ฟ รับได้ ขึ้นมาให้ ขึ้นทีครับ โลนิครับ
หลังจากสงคราม
ไปเร็วมากทุกฟ้าเป็น
เผ่าพันธุ์หุ่นยนต์ ก็
โอเค
ใกล้สูญพันธุ์ เสร็จจากสงครามนี้ ตัวละครของเราก็เหลือรอดเป็นตัวสุดท้าย และทีมมันก็คงจะเป็นตัวสุดท้าย นี่ก็อาจจะได้เป็น EP สุดท้ายที่เราจะได้เห็นหุ่นยนต์เหล่านี้
เข้ามา
นะครับท่านผู้ชม อาจนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา แต่อย่างน้อยให้เติม 10 EP หน่อยก็ได้ โอ้โห และนี่ก็คือตัวเราได้บินไป ตัวเราบินไปตายนั่นเอง แล้วทันใดนั้นหุ่นยนต์ตัวนั้นก็ได้วาร์ปตามมา แล้วหุ่นยนต์ตัวนั้น ก็เอามีด ก็เอาขวานไปแทงตูดเรา
ครับเอง
แล้วก็ ไม่ไหวแล้ว สำหรับวันนี้ก็ จบ